สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อันนี้เป็นคะนาเก่าครับเราพังแล้วก็เกลี่ยไปทางหน้ารถนะครับมันต่ำจัด แล้วก็เดี๋ยวจะวิ่งนะครับตรงท้ายรถนี่นะ เราจะวิ่งไปถนนนะครับเราจะใช้ถนนตรง ที่หน้ารถนี่ เดินมาบ่อนะครับ คาดว่าน่าจะแล้วเสร็จนะครับวันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายนะดูแล้ว ตอนนี้ไอ้นั่นนะครับตรงหน้ารถนะครับมันต่ำมากตรงนั้น เอาเราเร็วๆเลยหนีฝน เดี๋ยวเราอาจจะเปลี่ยนแปลงอะไรอีกเปล่าไม่รู้นะเราเกริ่นล่วงหน้าก่อน การเปลี่ยนแปลงนี่เกิดขึ้นเสมอนะครับ เพราะว่าบางทีเราคาดการณ์ล่วงหน้าแล้วหลายใจหลายใจเจ้าของนาหลายใจ เดี๋ยวเราจะเอาดินครับตั้งคันบ่อมาเป็นถนนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะวิ่งเอาดินเข้าหากันประกบเข้าหากันนะครับ ตอนนี้เกียร์ก่อน นี่แหละตรงนี้แหละครับ ต่ำกับพวกเลยกระทงนี้ นี่นะครับทางหน้าเรานี่เดี๋ยวจะทำถนนนะครับ เวลาเกี่ยวทีไรก็ โดนน้ำทุกทีนะครับก็เลยเป็นร่องรถเกี่ยว เดี๋ยวเกลี่ยให้เรียบก่อนนะครับเราค่อยจะวิ่งเป็นแนว นั่นแหละครับเดี๋ยวเราจะเอาดินตรงขอบบ่อนะครับมาช่วยตรงถนนมั่ง เดี๋ยวดินไม่พอนะครับ นะครับตรงขอบบ่อเราจะ อ่าเอาดินทางซ้ายมือเรานะครับเห็นขาวๆนะ มาไว้ ทำถนนตรงนี้นะครับ แหมพอคุณชิสุหนีมาทำตรงนี้อีกบอกให้ทำถนนก่อนอ้าวกลายเป็นว่าถนนก็เดี๋ยว เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับท่านผู้ชม นี่เดี๋ยวพังคนาตรงนี้แล้วก็ เกี่ยดินไปทางขวามือนะครับ อันนี้เจ้าของนาไม่ได้หลายใจนะครับชิสุหลายใจเองเปลี่ยนมาล้มคนา อ้าวแล้วแต่ท่านเลยครับ อ่าเอา แล้วหนีฝนเลย ลมพัดโชยๆมานี่ทำให้เราหวาดเสียวอีกแล้ว เอายังไง ขอให้ปิดงาน นาพื้นนี้ให้ได้นะ ห้าสิบไร่เนี่ย น่าล้มคนาบริเวณนี้เกียร์เสร็จ คิดว่าจะไปทำถนน เนี่ยมาลักวิ่งคนาอีกแหมที่สุเรานี่ อ่ะกำลังย่ำนะครับเสร็จเดี๋ยวไป ทำถนนกัน จะได้กลับบ้านเร็วๆนะครับ แต่บรรยากาศน่าทำงานแหมนาพื้นนี้นี่สุดยอดเลย พอเราตั้งใจจะกะว่าเสร็จวันนี้นะเพราะว่าพรุ่งนี้มันอาจจะไม่เต็มวันมันกักๆก็เลย กะให้เสร็จวันนี้เลยอาจจะกลับค่ำหน่อย อ่าชิสุไล่ยามครับเสร็จสักทีเดี๋ยวก็เก็บ อ่าตามหัวคันแล้วก็ ถนนบ้างกบท่อบ้างแล้วจะได้ไป ทำถนนกัน อ่าดูชิสุไล่เหยียบหัวคะนานะครับ มาเหยียบกลมหมองเลย เอาละครับชิสุตัดคะนาแล้วตรงไปตรงเดี๋ยวรู้กันนะครับ เก็บข้างคันนะครับ อ่าวิ่งคะนาตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่าถ้าเสร็จนี่จะกลับบ้านแล้วครับท่านผู้ชมขั้นตอนสุดท้ายแล้ว นี่แหละครับเราจะเอาดินขอบบ่อนี่ที่แมคโครมาขี้ไว้นี่นะครับ เอาไปทำถนนนะครับ ก็คือปัญหาหนักใจตรงขอบบ่อนี่นะครับเพราะว่ากลัวฝนตกแล้วมันจะมับรัด มันจะเสียเวลานะครับมันจะแน่น พาดินไปยากนะครับ นี่แหละครับจะเป็นอย่างนี้นะครับถ้าฝนตกมา มันจะรัดมันจะมับอย่างนี้นะครับมันจะค่อนข้างจะยากหน่อย ที่เราเป็นห่วงกันตรงนี้นะครับ อ่ะวัดพลังกันหน่อย เอาละพาไป อ้าวใช้ผานช่วยบ้างนะครับ อ่าใช้ผานสับเสร็จก็ใช้ใบด้านหน้า พาไป เร็วๆเราจะกลับบ้านแล้วแต่เสียดายบรรยากาศนะครับโอ้โห บรรยากาศดีมาก บรรยากาศน่าทำงาน เริ่มใช้ใบดันพาดินเป็นรูปร่างแล้วนะ ให้เป็นสันนะครับ อ่าให้ไวเสร็จไวกลับบ้านไวนะครับ แน่ ว่องไวครับต้องรีบกลับบ้าน เสร็จไวกลับบ้านไวรับเงินกลับบ้านครับ อ๋ออย่างมันครับอย่างมัน <laughs> รีบรีบ <laughs> ก็เอาดินบริเวณนั้นไปด้วยนะครับที่แมคโครเขาหมกหมกไว้นะครับ แม่ปีนขึ้นมาทำไมเนี่ย น่าเหินไปหาขอบบอ จะขึ้นมาเกลี่ยนะครับให้ขอบบอเสมอ ให้เรียบนะครับ อ่าขึ้นไปแล้ว อย่าเลยมานะ มาคันเดียวด้วยแมคโครอย่างเดียว แหมชอบทำอะไรก็เสียวอยู่เรื่อยนะเนี่ย นี่เกียร์คอบอนะครับให้เรียบ อ่าลงแล้วนะครับ เริ่มใช้ผาแล้วนะครับ อ้าว เอาแนวนี้นะครับท่านผู้ชม อ่าวิ่งมาให้ตรงดิกเลย
พอเวลาไล่น้ำนะมันไม่ถึง
เอาละครับแนวนี้นะตรงเป๊ะ เป็นถนนสำหรับรถเดินนะครับ เมื่อได้แนวแล้วนะครับท่านผู้ชม อ่าใส่มาเลย เจ้าของนาก็ไม่ได้เร่งอะไรนะครับแต่พวกเราจะรีบกลับ ก็ถือว่าเสร็จ ก่อน กำหนดการนะครับ ก็จะเกียร์ ให้มันเอียงๆหน่อยนะครับให้ slope หน่อยเพราะว่าเดี๋ยวจะใช้รถอีโก้งไป เดินบนนั้นนะครับ แล้วก็ใช้ใบหน้าเกียร์บ้างนะครับ เสามันเอียงครับจะดันเสาให้ตรง ไหวไหม แน่นครับต้องใส่ยังไม่ไป เอา อ่าตัดแล้วนะครับวิ่งปาดข้างแล้ว อยากมาอีกแล้วครับท่านผู้ชม บรรยากาศดีๆโอ้โหหรือว่าเราโชคดีมากนะครับฝนไม่ตกด้วย แล้วก็ดิน สวยมาก โอ้บรรยากาศน่าทำงานสุดเลยครับ อ่าวิ่งปาดแล้วนะครับวิ่งตัดแล้วด้านข้าง เอาแล้วอีกนิดเดียวครับ จะกลับบ้านแล้ว เย็นหน่อยวันนี้ ก็เหลือเก็บรายละเอียดนิดหน่อยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็มา เดี๋ยวจะดันท่อนิดนึง เอายังไง คนบอก ชิสุบอกยังไงเนี่ยชิสุ <laughs> ก็เดี๋ยวไปดันกบท่อนะครับที่เขาฝังไว้ แล้วก็เดี๋ยวจะ วิ่ง ด้านข้างนี้นะครับอีกนิดเดียว ก็ไปนั้นว่าครบ ทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะแถมโบนัสให้เจ้าของนานะครับ เราก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมแล้วก็ติดตามกันสวัสดีครับ